ครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับ อยู่ที่เมืองสมุทรปราการนะครับ มาอยู่กับพี่ชาติครับดีเจชูชาติญาติละอา <laughs> เขาบอกทำไมทำไมญาติละอา <laughs> อันนี้อันนี้ทำอะไรกินนะครับทำไม
แกงอ่อมเนื้อ
ออมเนื้อ
จะมีต้นหอมชีลาว ใบชะพูผักอีเลิศเนี่ยแล้วก็มี
ครับ อืม ผมก็ไปทำกินอยู่นะแต่ว่าไม่เหมือนไม่เหมือนทำไม่เหมือนเราซื้อกินตรงนี้มันจะอร่อยกว่า
นี่จะอร่อยกว่า
ภาคเหนือเรียกอะไรครับผักอีเลิศเนี่ย
ปลาแคครับ
โอ้ผักแค
อ๋อ
กันหูจักไอ้
แล้วก็เอาเนื้อ
ผักผักอยู่ที่หลังบ้านผมจะปลูกเอ่อใส่ออมนี่คือผักผักคาดไหมเอาผักคาดกันหน่อยบ่
ติดมันจะได้อร่อย ผักคาดใช่ไหม
มันมันดีโดนบนเนาะ
วันก่อนมันก่อนวิชาแกงอะไรเนาะที่ว่าใส่ แกงเนื้อใส่อะไรแกงเนื้อใส่ออมเนื้อใส่นี่บ่มีบ่
อ๋อแล้วใส่ใส่ใส่ผักคาดใส่ผักคาดด้วย
มีมี
ใส่ผักคาด
อันไหนอันไหนผักคาดครับ
ทางภาคเหนือเขาเลยบอกว่าเรียกผักเผ็ดเขาบอกกันนะ
อยู่ในป่า
อ๋อเออนั่นแหละแมนยูแมนยูผักเพชรเห็นอยู่
เออผมปลูกไว้
ครับ
หลังบ้านนี่
นานไหม
ไม่นานครับวิ่ง
อยู่บ้านหมดแล้วแกง
เอามา
แป๊บนึง
อยู่แกงอยู่
ผมเห็นเห็นแกวันนั้นแกงอยู่แกงเนื้อ
ให้มัน ให้มัน
แกงอ่อม
ใส่ผักเผ็ดผักคาดนั่นแหละ
ใช่ใส่ผักคาด
แกงผักเลยนะ
อันนี้ทางเหนือเปิ้นห้องว่าพักพักแค้นะครับพักแค้ถ้าคนบอกแค้กันมาเอาพักนะครับพักจะได้แค้ครับ
ผักแขผัก อืมอยากกินแบบนี้แหละ เมื่อก่อนผมก็อยู่กรุงเทพ นานอยู่ก็ ชอบกินอย่างนี้ตอนเย็นๆเนาะเลิกงานมา
แล้วก็เนื้อที่ติดมันอ่ะจะได้ หอมอร่อย
อยู่อยู่ซอยอะไรนะครับ
ซอยรถทิพย์อ่ะ
ซอยรถทิพย์นี่ครับมาเจอก็มาเจอพี่ชาติมาเจอพี่แกได้ครับ ตอนเย็นๆพี่ดีเนาะ
พี่ดี
พี่ดี เสียดายวันนี้ไม่มีเมี่ยงขาเนาะ
โอ้
ลองไปดูคลิปเก่าๆของอ่าพี่ชาตินะครับจะเจอ
โอ้หาอย่างเมียงคา
เจอเมี่ยงข่า
นี่ผมแนะนำ
เมียงคา
อืม
คลิปนี้
ก็ร้องอยู่
น้ำลายแตกกันเนี่ย
ครับน้ำลายแตกผมแนะนำคลิปนี้นี่ผู้บ่าวเจมส์ก้อยไก่
หัว
<laughs> นี่ผมแนะนำคลิปนี้
ไก่นะครับ อันนี้เมนูทางนครพนมนะครับก้อยไก่
เมียงคาต้องใส่ใบลงย่อมห้อยอยู่เมียง
ครับ
แต่เนื้อสุกนะแต่
เมียงคาเนาะเออ
เสียแต่เนื้อสุกครับ
เลือดดิบ ตีตะไคร้
ลาบไก่ลาบไก่ใส่เลือดดิบ
อ่าใส่เลือดดิบเอาตะไคร้ตีตีให้มันดับคาว
ลองลองเข้าไปดูครับ ครับครับลองเข้าไปดู
เราเข้าไปเข้าไปดู
ลองเข้าไปดู
ดีเจสุชาติ
เพราะเพราะพี่ชาติไม่ชิมเลยวันนั้น
อันนี้ยาไม่ใช่
อำไก่เด้
เอาเอาเอามาตั้งเนี่ยก็
บอก
เปิดอำไก่นะ
เออ
มีอำเป็ดอำไก่
แต่ว่าแต่ว่าไม่ใส่พริกแห้งนะเออใส่พริกดิบ
เออ เออ
อำไก่อำไก่กัน
ใส่ละเนี่ยแกบอกว่า
ไก่
ยกด้วยความชำนาญเราชิมหน่อย
เออว่าแล้วก็ยก
ไก่กันละไก่เดือดเป็ดไก่กัน
ยกวายเข้าป่าเลยชำนาญหน่อย
อืม
ก็ทำไปถอนไปเหมือนพี่ชาตินั่นแหละ
โอ้เป็นตาแซ่บ อืม
อันนี้เขาชิมไปบ่นไปของเรานี่ ถ่ายไปกินไปนะครับ
ถ่ายไปถอนไป
ถ่ายไปถอนไป
โดนกันโดน
น้ำน้ำสต๊อกครับน้ำต้มไก่เนาะ
ส้นกับส้นจะไปตำกัน
น้ำ
น้ำสต๊อกน้ำซุปอ๋อมีน้ำซุป
น้ำซุป
ตำกันไม่เจ็บเลยส้นเลยเพราะอะไรเออ
พี่ดีก็ถอนเป็นนะ
เขาจะชวนอย่าตามกัน
อยู่กันตำกันที่บ้านเนี่ยแบบเนี้ยอยู่บ้านว่าเป็นส้นด้วยส้นธรรมดาเลย
ครับ แซ่บของแท้
นี่มันหนักเนี่ยหนักก็ส้นตำเลยนะ
อยากกินอย่างนี้แหละแกจะพาไปกินข้าวร้านไหนไม่รู้บอกอยากกินอย่างนี้
เขาตำเลย มันน้ำอัดเลยแต่ตำ
ถึงมาหาตรงนี้อยากมากินอีก
คนละอย่างค่ะร้านอาหารไม่ไม่แบบนี้
คนละอย่างครับ มันบ่แซ่บ
มันแซ่บ
ได้มาเจอแกแล้วครับ ตั้งใจมานานแล้วนะ ตั้งใจมา แกทำคลิปก่อนผมอีกแต่ว่าผมก็ติดตามแกมาตลอดอ่ะ ครับพี่ชาติชูชาติญาติละอาแกบอกอย่าให้ใครยืม <laughs> ญาติละอาเพราะอะไร
ยืมตังค์ไม่คืน
คือไม่มีใครเอาแล้วญาติ
ยายก็เลยละอา
นี่ครับ
นี่แหละที่มาที่ไป ละอา
แม่ยายน้อยก็จะมาหาแกอยู่นะแม่ยายน้อยสวีเดน แกว่าวันนั้นแกติดธุระ อยากมาเจออยู่ อืม
ไอ้ที่งมปลาก็สามแสนวิวเลยนะที่งมปลาลงที่ ที่ว่าเผาเซนเซนเนี่ยก็สามแสนวิวแล้ว
ของพี่ชาตินะ
เออกับกับผมน่ะไปงมที่
อ๋อเออเออ
ดำๆน่ะนะ
ไปงมอยู่ใส่นี่ นี่บ่
หลังข้างหลัง
ทำไมทำไม
ถ่ายถ่ายทำมาแถวนี้เว้ย
คลิปแกจะต้มไก่ต้มไก่ลาบเป็ดบ่อยมันทางบ้านนี่มีเลี้ยงไก่ดอกสงสัยว่าไปเอาไก่เนี่ยมาลาบบ่อยจัง
เลี้ยงไก่
ใช่ครับโอ้ผักผักคาดหน้านี้น่าอายมาก
ไก่
ฝนไม่ตกมาปีนี้แรงมากมาก
นะ
อืมพักพักขาดคือพักเค
เลยครับ ผักคาดอ๋อเบอร์คนเนี้ยบอกผักเพชรแต่ทางภาษา
คนเมืองว่าพักเค เอามาใส่ออมสินนี่บ่ครับ
ขับไทยได้อมได้หมดครับ
อืม
ก็คือออมกบยิ่งยิ่งดีนี่ก็คือ
กบจะอร่อย
ทางภาคกลางเรียกว่าคาดหัวแหวนครับคงจะอาศัยตรงนี้มัน ปกติมันจะอ้วนะ
พักพัก พักเพชรคนเมืองห้องพักเพชรเวลากินเวลากินแล้วมันจะเด้าลิ้น
ครับใช่ใช่ แมนถูกต้องครับเดาลิ้นนะแมนแมนแมน
มันมันจะมันจะตื้อๆมันจะเด้าลิ้น
ผมกำลังถือว่าเดาลิ้นนะมันอาจจะหยาบบ่แต่ดิ
ชาติบอกว่าแม่ค้าก็ถอนเป็นเหมือนกันนะ
บอก
เออเอาเอาจากนอกบกเลย
ช่างว่า
ทำไปถอนไปไง
นี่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 เอาไว้เอาไว้ชิมเลย
เอาไว้เอาไว้เอาไว้ดีกว่า
ไว้ไว้ไว้ละ
เอาน้ำแข็งออกเอาน้ำออกจาก
อืม
ไม่เหรอ
เอาไว้
ไหวแล้วไม่ข้าว
หอมแล้วครับ
โอ้ลืมไม่พานะ
เดี๋ยวเขาหลายอย่างหลายแนวเว้ยมันมันเนี่ย
มันไม่ค่า มันก็อร่อยตรงนี้แหละ
ที่รอยยิ้มเลยนะ ต้องใส่รอยยิ้มเยอะๆ
ใส่รอยยิ้มใส่ใจไปด้วย
ไอ้เรื่องตั้งกี่เหรอ
หอม หอมล่ะ อันนี้ใส่อันนี้ใส่บ่ครับนี่
เจ็ดหมดแล้ว
พ่อเนี่ยมันเราได้มามาเขาไป
ใส่ใส่ไปเลย เราไม่ต้องหั่นแล้วมัน
ครับครับ เดี๋ยวผมจะแปลงแก๊สนะแก๊สแห้งบอกมันมีวิธีด้วย อ๋อ
มันร้อนก็เลยไม่เล่น
หูสิ มันจะไหม้ดิ
มันร้อน
เรา
เออทางนี้ก็ออกเพื่อกันดิทางนี้ก็ออกเนี่ย
ติดเสือ
พี่ตึงนี่พี่ตึงก็ออก
ใจหายติดเสือ
ตำเมี่ยง
ใจหาย
ภาคสองเลยเนี่ย
ซุปบะหมี่บ่แม่นติโอ้ยซุปอีหยังก่อน
ผมมาจาก ผมมาจากเชียงรายเนอะเนี่ยมันจะมาหาพี่วิชาโดยเฉพาะมาหามาหาผู้บ่าวเจมส์
ก้อยไก่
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 ตามหาก้อย
ว่า
ไก่เห็นไหมก็แต่ว่าพี่ไก่ก็ไก่
ผมดูผมดู
เออ
พ่อซื้อเรากิน
เป็นเป็นสิบรอบเหมือนกันไอ้ก้อยไก่เนี่ยดูไปก็
ไรน้องอยู่เรา
อ่ะ
อ๋อนี่นี่นี่
เลือด
ได้เลือดน้ำ
อ่า
โลหิตครับ ใส่ใส่โลหิต
เนี่ยผมอยากกินอาหารแบบนี้แหละ
โอ้นี่ครับ
จะพาไปกินไหนไม่รู้ไม่ไปหรอกอยากกินเลย
ผมลงไปหน่อย
เนี่ยตรงกันแค่เลยคนคือเรากิน
โอ้ยหอม ยังไม่ได้กินข้าวเช้ามาด้วยนะเนี่ยกะมา
ไม่ต้องใส่น้ำเยอะหรอก
กะมากินข้าวนี่เลย
แกงอ่อม
ผู้จัดผักเนี่ยเขาบอกผักของเขาเนาะ
อืม นี่ครับ
อ้าวพี่ชาติพี่ชาติมาชิม
เอ้า
งั้นเดี๋ยวให้ลุงเด่นชิมหน่อย
เออใช่ใช่ใช่
อ่ะ
ชิมกับนี้เลยเนาะ
เออใช่ครับตัวนี้เลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่ดูดูดูหน้าตาตัวเองด้วย
เอา
เวลาชุมเออเวลาตัวเองเดี๋ยวไปหามากันด้วย
เออ
เออ
ครับ
ชิมดูก่อนอันนี้อยากกินอย่างนี้แหละ
ครับ
โอ้ยแซ่บ โอ้ยอุ้มใส่ผักเผ็ดมัน
แซ่บ มัน
อร่อยอีกแบบเนาะ
ครับผมครับ
มันจะ
ปกติเราจะเราจะใส่แต่ออมกบไง
มันจะได้รสชาติมาอีกอย่างนึง
เราจะใส่ออมกบทีนี้มันใส่ได้หมดไหม
เออ
มันมันมันหาแต่เออ
ผักคาดผักอะไรได้หมด
แกงอ่อมมันผักสารพัดผักไหนแกงอ่อม
อืม นี่พันห้าไม่ขายนะ
นี่อะไรนำเลยหมดหลายอย่างเลย
กำลังหิวข้าวมาพอดี
เออครับครับอ่า
แกงอ่อม
อร่อย
เสียน้ำผักเลย
อร่อยแซ่บ
เดี๋ยวเดี๋ยวซิมน้ำในที่มันเนี่ย
ชิมเบิ้ง แซ่บอีหลี
กินกินออกนอกจอเลย มันนะ
มาผมมาผมเอาเขาหาใส่เขาอีก
โอ้ซิมไหมซิมไหม
ออกนอกจอเลย
แซ่บ
เออซิมอีกทีหนึงพี่น้อง
ปักใส่
เมื่อกี้ผมได้สูตรละเดี๋ยวไปคุยแต่มันต้องมีน้ำสต๊อกบ่น้ำต้มได้ไหมมันถึงอร่อยอย่างเงี้ย
ต้องมีน้ำซุป
ต้องมีน้ำซุปเนาะ เราไปทำเองเรามันไม่มีน้ำซุปถึงว่าทำยังไงก็ไม่เหมือนเขาสักที นะเดี๋ยวไปนั่งกินต่อกันเลยครับ